เรียนนี้มืดแล้ว
ว่าหนาจังเสียงดัง
ผมใช้ขั้นบากว่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง
อายุหากินได้พี่น้อง
สวัสดีพี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่านนะครับ
ตู้ใส่รวยไปกลางเลย
โอ้ มาแล้วบัดนี้
ไปน้ำกลน
น้อง เก็บผักอีตู้ให้เร็ว
นี่นะครับ เมนู
ตัวนี้ปั้นนกกระปูดครับ
นกหยังนี่
ถ้าได้คิดเขาคำเนาะ
ปั๊บปั๊บมันมายืนนี่
ตัวนี้นกยังก็รวย
นกกระปูนั่นนะ
นกกด
นกกด
นี่เทียนเยิน
โอ้ อุ้ยต่อไหม
ดับดับ เนี่ยเออดับ
เรื่อยเดือดป้าเดือดตัด
โอ้ยจั่ว
เดือดยาวเข้าไปตีบ้านนั่น
จั่วดีโหดตัวนี้
นี่นะครับกำลัง ขัวนกกดครับพี่น้องไปยิงมือขึ้นครับ
อย่าไป
อีกหนึ่งเมนูมื้อนี้มี3เมนูครับพี่น้อง
ปั๊บปั๊บมายืนเขานี้
บำรุงนอนเขาอย่างดี
บริกรรมคาถาโดย เชฟแอนครับ
เชฟกระทะ เชฟกระทะดำ
นกเขาได้บ่นกเขา
เย่ตัวนั้นรามแล้ว
เอาตัวนี้ก็นกเขาบ่ นี่ครับอีกเมนูหนึ่งนะครับ
ว่าตึงหลับตึงขัวกันยังวะ
อันนั้นเมนูนกขัวนกกระปูดอันนี้ลาบนกเขาครับพี่น้องนี่เด้อ
ปลาเอาไปกับปูไหม
นะกินด้วยกันกินด้วยกัน บุฟเฟ่
อย่างคักเลยพี่น้อง
มึงอะไรไกลดีๆเลยไกล
หอมหอม ไปยิ่ง จะขึ้นละสองหรอบ่
สอง
สองคืน เมื่อก่อน นกเขาเนาะได้ยินข่าวว่านกเขา
มีลาของเย่ยันเย่
นกอินทรี อันนี้
เลือดดกปากห่างบ่
บ่แม่นนกปากห่างตินี่
อู้เลยถอยออกไป ชักปืนทำไมบ่ตก
ผัดเผ็ดนกอินทรีว่าจัง
ถ้ายังแกล้งนะว่าได้ซี่อยู่นะนกกดมาอย่างเงี้ยนะว่า
อืม
นานนี่กินมัน
นี่ครับอีกเมนูหนึ่งนะครับ หนู
ยางมัน10 โลละ ตัวหนู
ทั้งนี้เป็นหนูครับ
สั่งมึงแนวได้สั่งอีกเทื่ออยู่ สั่งมึงแนว
กำลังสิผัดเผ็ดคือกัน โอ้ยหนูผูกตัวบางเงี้ยนี่พี่น้อง
ก็อันนั้นมันเนาะ
สองตัว
ฮะ
โอ้ เอาเถอะ
ปิดมันอย่างคักเนาะ อ้วนแห้งกว่านี้บ่ได้
ผักกระเดาพี่น้องผักกระเดา ผักกระเดา
ปั๊บปั๊บ
ผักกระเดากินกับหยังนี่ ฮะโอด ผักกระเดาขัวใส่หนูติ
หัวเลี้ยวมากินกะลาบ
เอาติ
ลาบนกอีกต่างหาก
ลาบนกเขานะ
คุณลาบนกมันไม่วัดจ้อ
จับผมเถอะย่างอ้วนเลย
ลาบนกคือบ่ปรุงลาบนกแม่
น้ำอยู่
เขาด้วย เขาด้วยประมาณหา
ใส่น้ำปลาอีกแล้วเข้มบ่น้อวะเนี่ย
ไม่ได้ชิมเลย
บ่
มันได้ซีมใส่เอาแถวนะ
โอ้ยบุกระดับเหนียวบ่ต้องชิมดอก
กุกกะ
เนี่ยในส่วนงัวพุ่นละ
เขามากินป่องนั่นหรอ
ห่อเขามาดิ
ไม่รู้นะเก็บมาบ่
ว่ามันเขาไก่ว่าแม่นบ่เขาคนบ่
เขาไก่ถุงนึง
ไปเก็บอีกก็ได้
ตัดลงขึ้นเนาะ ทำแม่นไฟบ่หมดน่าสิ
เฮ้ยบักป้อไปไหนล่ะ
ยาง
เด้อ ขุดอยู่
เอารถเก๋งไปดีกว่า รถมอเตอร์ไซค์เนาะไปอย่างเงียบ
โอ้หอมครับพี่น้อง
บ่ใจ
คั่วนกนกกด
ก็บ่ได้อาบ
ปืนล่มนะครับยิงเหรอ
งานสองลูก
ปืนจับอะไรตำรวจไล่ซี่
ตอนนี้มันเขาจกตา มันบ่ บ่ต้องหาบันแก่
โอ้ตาเด็ดใบบักกูดคือยัง
ตลาดบ่ตลาดเอามาเขียน
อยู่ของตลาด
ใบบักกูดใบกะเพรา
พักอันนี้ก็มีแต่ดอก
เจสลา
แต่ว่ามันหอม
นี่ว่ามันจัง
ใส่ประตูโค้งที่เขา
จัดจาน
ขามทางบ่เขาเป็นในบ้านน้อยๆน่ะ
อยู่เฮือนหาอีตู้ไทยกินยากยาก
ในพุ่นตลอด
มันปลูกเกินยากติ
มันมีคนผ่านเนาะ
โอ้ย บ่ยาก
นั่ง
เงื่อนกูกำลังปลูกเก็บ
นั่งอยู่ชั่วโมงนึงเอ้ยคือ
เขาเป็นเดือนมันยังเกิดเขาด้วย
หาคันบ่บ่
มันจังได๋
ก็เดี่ยวล่ะใส่ปุ๋ยใส่หยัง
ใกล้แล้วพี่น้องโอ้ขั้นตอนสุดท้ายใส่ใบกะเพราแล้วครับหอม หอมหวนๆ
ช่องได้ดิช่องได้ดิ
โอ้ย
อู้ทีเดียวเลยสีสัน หอมหวนๆเอ้ยเสียงคอไหมเสียงคอคือกุ๊กทางญี่ปุ่นเนาะ
เอาถ้วยไปครับไปเดี๋ยวไปโยน โยน
เว้ย
เอา
บ่ได้พ่อจวนบ่ได้กินเลย
เอา
ไปหาใกล้ๆนะ
พูดจวนตรงนี้
เสียงเบิ่ง
มันไม่เข้ม
เป็นไง
มาทานครับ
มาตรฐาน
ว่าตู้กันได้ครับ
บ่ได้เอาไม้กันสั่นมาบ่สั่นบ่ได้ดอกเว้ย เอ้า มาตรฐานก็ได้ใส่เครื่องปรุงอยู่วะ
เพราะว่าเขาใส่ได้มือเขาบ่ได้ใส่ช้อนเลย มือเขากามือเอาเลย โอเค
เรียบร้อยครับ
รอเลยเลย
ฮะพัดต่อใส่ฮอตต่อตีนี่ พัดหนูต่อนะครับโมเมนต์พัดต่อ อื้อหือ
อืม
ตัวนี้กล้วยแห้งกล้วยแห้ง
รอใส่หน่อยๆ กวนหูแบบ
ต่อเลยครับพัดเดียวกันนะครับ
เอาไปใส่เนาะ
พัดหนูบัดนี้ ทึ่งหลังคาเราโอ้ทึ่ง สั้นเรา
เหียแต่เหียโคตร
ยังลาบเนี่ยไอ้ล่ะ พวกกู
เอามาเลยใส่เลย
นี่เอาละครับหนูมาแล้วครับเมนูหนู
โอ้ยตอนนั้นรวยไหมพี่จะจับบูดีว่ะ
โอ้ย
หนูผูกเลยครับพี่น้องหนูหน้าแท้ๆอีหลีอีหลอ ฮะ คลิป เสียงคอไหม
เก็บแตกนะมึงตายว่ะตี
ฝีมือบ่ได้ยิงตัวนี้
นี่ว่ะพวกนี้ว่ะ
เอ้ยถึงเห็ดกินแสบถึงหากินหมาครับพี่น้องลิ้นการบักคัก
เทียมนี่หนู
เออ
เทียมลุงจอยนก
โอ้
นกกด เทียมปืนล่มเขา นกขอ
โอ้ มันเป็นแต่สูบบ่ทานไฟนี่ไหม
อันนั้นว่ะ
ใส่โดนฟืนนี่วะ
เป็นยังไง
ดีเคบ่โอ้ยยัง
ทานกาแบบนี้ อ่ะปักปัก พื้นหน่อยแล้วนะว่าพวกนั้น พุ่นพุ่นพุ่นเดินว่าโดดน้ำดำหน่อยว่า
เรื่องไอ้มูนี่ยังดีเลย
ว้ามันว่านี่
พนักงานไฟครับ น้องโอ๊ตของเฮานะครับ
ทีมงานเนี่ย ทีมงานเปิดเพลงลั่นช่องนะทีมงานนี่ว่าเมื่อคืนนะ ช่วงนี้ว่า
อยู่เงินปลาสักนะ
บ่เดี๋ยวพากันมาทางไหนขี่ลัดธงเปิดเพลงตึมตึมอยู่
โอ้ คุยสาวบ่
ใครยุ่นบ่เย็นบ่หนาวบ่
มันขึ้นสีหนาวๆเลยเนาะ
เออเย็นอยู่มันมากลางหลายยามเช้า
เย็ดหาแม่งกูยางกินเหงื่อแตกซะ
คนนอนคนนอนหนาวอยู่บ้าน
เอายางก็แสบดัง
อย่าร่างตัวนะบ่หีไม่ยังเนาะ
ใจว่าเป็นนักฟุตบอลอยู่แล้ว
เอ้ยมันเมืองนอกเนาะ มันภาษาอังกฤษเลยเนาะ
ควันออกอีหลีแล้ว
บ่ปากออก
มันสูบยาติ
เรียกกูได้สูบยาว่าควันกูออกจากปาก
ไม่พอนะ
ลุกแล้วลุกแล้ว
ได้ถ้าคนใหญ่หิวเขาเนาะ
เนี่ย
เนี่ยสูง
ห่วย
ปกติบ่เนาะคนใหญ่เนาะ มึงกินเสามึงกินบ่
บอก เคยกินบ่มันเคยกินแต่สมัยเรียนนะ
มันกินแต่เรากัน
คือกันแหละเนาะกับเด็กน้อยนักเรียน
เออ
ยังนักเรียนตื่นขึ้นแต่เช้านี่หิวข้าวแล้วเด้
ได้กินสวกเลยนะ
ห่วย
กินแซ่บคือเก่าเด้
บ่ได้สนใจไปเดี๋ยว
ไทเฮานี่กินแต่เช้าบ่แซ่บแล้ว
กินไปว่างแล้วเลยว่ะ เขาบ่กินง่ายเนาะ
แช่รถบักอาใช่ว่าแบบนี้ว่าบูบูบูมาเลยห้องใส่มัน
อ่ะไว้ทับเอ้ยอ่ะ
ดีว่าบ่ตกของใส่
ไฟอ่อนพี่น้อง โอ้ทางนี้มาเฮ็ดข้าวท่า
เอาเห็ดลาบ
ลาบนกเขานะ
ครับนี่ลาบนี่แกนจุกรส
ใส่
กำลังปรุงกำลังปรุงครับ
โอ้ยลืมไป อีหงลาบหง
ลี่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 
บ่เอาหนีแน่มันสิแกนี่ นกเขาครับกำลังใส่เครื่องหอม
หนูใหญ่ส่วนหลายบ่
ใส่ผักหยังมาบาด
กระเด้า
กินกับหยัง
ลาบนกเขา
เออลาบนกเขาเนาะ
หัวไม่ได้หัวบานใส่
ขาดอย่างเดียวเด้อ
นี่แน่
เบิดแล้วนี่นี่แม่นนี่แม่น เดี๋ยวนาดว่าบ่จวดบ่จับ
ผัก ในสวนนั่นบ่เนี่ยผักปลูกเองนั่นบ่ โอ้
ผักสวนครับปลูกเองครับ ปลอดสารเคมี1,000,000%ครับ
คุณนี่มันนี่บ่คือกัน บอกเนาะกะ
มันคือไปเส้นเหล่าเพื่อนตัวไป
เช่นหยังก็
มีก็ถามไง
สิเดียน
อันมดแดงมันอยู่ในต้นกระเดาใส่ลงเครื่องใบมันกินได้บ่ได้แล้ว กินบ่ได้แล้วมันขม
ไปเส้นอีกเถอะ มีผู้ใดไปบ่
อะไรที่แรกก็ได้ให้แกไปใจ ไปเอาเลยเนาะ ให้อดไปก่อนเลย
คนใหญ่หอยสุรานแล้วบัดละคนนี่สุรานเลยไอ้บ่ให้ว่าได้
เออ
เขาสอนได้คือมึง แต่อยู่นี่เรายกหยังบ่ได้คือเก่าเด้
ผู้ใด
จันปุ๋ยว่า
โอ้
แต่ก่อนเรายกของยกไม้
ห่วยอัดหดคลิปก็
กินเหล้าขาวหลายนะ
เหล้าขาว
อันตรายเลยเนาะ
อันตรายแฮง แต่เราซีเฮานอนนี่ตื่นขึ้นมายัง มาพออันมี
ช่วงบ่
โซดาช่วงแล้ว
บัดหาเราสีเพียวๆเดี๋ยวบัดนี้
เฮาก็อยากกินหลาย
บ่
ต้นสบายเราคือ
เราขาวมาปิดก่อน
นกบินทางนี้ยื่นแนวเดียว
อ่านมาเลย
มาแล้วครับเซียนไก่
ทหารบู
กินแต่ของเฮ็ดดีๆเนาะแซ่บ
ผักกระเด้าครับผักกระเด้ายิงกระลาบนกเขา จุกรู คันบ่นกเขา
นกกระเจ้านกกระเจ้า
ฮะ คันบ่นกเขา
บ่นกเขาบ่ขันทุกคน
มันบ่กันยิงเลยดิ ยิงทิ้งเลยนกเขาบ่กัน
เราไม่เรา
เอากันอยากกินนกก็ค่อยหาบัดได้อยู่ บุญปากมีอยู่ ยังพัดแล้วเมื่อแล้วนะเฮ็ดได้ลาบนะ
เด่นกำลังพัดอยู่
พัดดุด
ไฟอ่อน
ไม่หรอกแถวมี
คือกันครับ บนแก้วเล่น
แขวคือบ่มีแขวบ่ใส่เบิด
ผู้สาวเมื่อ
ผู้สาว
นมบูดที่นมบูดเขา
โอ้กินนมบูดแขวกินนมเบิดอายุแขวร้อนเลย
อ๋อเบิ่งเราอยู่
ยังเสียดยืดไหม
เอาละครับพี่น้อง
ไปกัน
13 นาทีแล้วขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับถ่ายบรรยากาศ เฮ็ดยาเฮ็ดกินครับ แบบบ้านๆแบบไทยบ้านไทยบ้านเฮานะครับ
ก็ว่าไว้สิว่า
ขัวนกขั่วหนู
ว่าแต่ก็สิคือต่อสิ
แบบบ้านๆของเฮานะครับ ยิ่งนกยิ่งหนูมาเลยกับขัวกันกินสินะครับยามมื้อเช้าสู้กันกินนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาคอมเมนต์พี่น้องที่เข้ามา เห็นคลิปนี้นะครับ ขอให้มีความสุขความเจริญความก้าวหน้านะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ปลอดภัยจากโรคโควิดด้วยพี่น้องเด้อขอบคุณครับ สวัสดีครับ